โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP ธนพัฒน์นะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกมดัมมี่แลนด์นะทุกคน แล้ววันนี้เราก็จะมา ปั่นสล็อตหรือว่าเล่นไพ่ดีวะ อยากเล่นผสม10ไม่เอาอะปั่นสล็อตนี่แหละ signature จ้องหนึ่งดีกว่าทุกคนรอบนี้จ้องหนึ่งผมมั่นใจ ว่ามันมาแน่นอน หรือเปล่า เอ้ย อย่าพูดแบบนั้นเซ่ จ้องหนึ่งนี่แหละ ทุน 20M โอเค แล้วก่อนจะไปเริ่มนะทุกคนก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเกมดัมมี่แลนด์เป็นเกมเล่นฟรีนะทุกคนไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับผม ถ้าใครพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่า ผมก็ไม่อยากจะรอแล้วแหละ นึกว่ามันมีกิจกรรมซื้อ free spin ไง ผมอยากจะซื้อ free spin นะจริงๆอะ แต่ว่ามันยังไม่มา คลิปนี้มีโค้ดแจกนะทุกคนรอดูไอ้คลิปได้เลย เสียงอะไรตุ้มตามตุ้มตาม bet แสนนี่แหละทุกคน basic 50หมุนก่อนแล้วกัน เปิดมาดอกแรกสวยงาม แต่มันน้อยเกินอะ ยังไงต่อ ไหลผมหน่อยก็ไม่ได้ หน้าสีทองมันน้อยมากเลยนะ มันจะมาทีแม่งโคตรน้อยเลยทุกคน free spin กับเขายากยาก กินเรียบปะเนี่ย สวยงาม สวยครับ ไงต่อดีมาก ไหลหน่อย โอ้โห ไหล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  ไหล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  แล้วทำไมห้าไพ่มีแต่แถวสอง เป๊ะ โอ้โห ขอแค่มันไหลอ่ะ แค่นั้นแหละ แล้วก็จ่ายผมด้วย กินไป2ล้านแล้วนะ โอ้โห ห้าไผ่เต็มไปหมด แต่ไม่มีลง ฮะหมดแล้วเหรอ15 เอ้ย50หมุน เร็วจังอะ โอ้ย ท้ออ่ะ ชีวิตนี้ เนี่ยทำไมมันมีคนแตกเยอะเนี่ยเต็มไปหมด แต่ก่อนผมก็เคยแตกแบบนั้นนะแต่ว่า เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจ่ายแล้วอะ ไม่เหมือนแต่ก่อน มันไม่เหมือนเดิม ดูดิ ให้ภาพมันเล่า ให้ภาพมันเล่า นานๆทีจะจ่าย ลงมา ห้าไผ่ ไงต่อสวยงาม ขออีกได้ไหม ขาดอยู่ตัวเดียวเนี่ย โอ้ ได้12หมุนอะ จ่ายแบบเมื่อกี้หลายๆรอบหน่อย แล้วก็ให้มันเยอะกว่านี้หน่อย คูณ10มันได้แค่1ล้าน คูณ100มันได้แค่10ล้าน คูณพัน100ล้าน โอ้ย คูณพัน100ล้าน มันต้องยากขนาดไหนวะ มันต้องโคตรยากแน่ๆเลยทุกคน ไงต่อสวยงาม จ่ายอีก ขออีกได้ไหมสวยครับ มาอีกสิ เมกาวินรอบแรกในชีวิตเอ้ยไม่ใช่สิ คนนั้นก็ไม่ได้ มันก็หลายรอบอยู่ สองไพ่ ตอนนี้อยากได้ free game เราไม่ได้เห็น free game มาหลายรอบแล้วนะ อุ้ยมังกรขาว มาเลย มาสิ กว่าจะมาให้ลุ้นทีหนึ่งนี่ก็เงินเกือบหมดอยู่เหมือนกัน มาเลย อะไรวะ ดอกเมื่อกี้นี่น่าจะเข้านะ มันจ่ายหลายแถวอยู่ อุ้ยเลื่อนอันดับเลื่อนอันดับ อันดับที่72ผมเคยติดอันดับ1รอบเดียวเลย ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้อีกเลย หรือว่าต้องเปลี่ยน ID วะ ปั้นใหม่อย่างเงี้ย หมดเดียวเหรอ ไหนไปแบบเร็วๆมั้งสิ ตึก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  โอ้โหมันไม่ต่างอะไรแล้วมันก็แดกหนักกว่าเดิมอีก อือหือเฮ้ยมาแล้ว แล้วก็เหมือนจะไม่จ่ายเหมือนเดิม ขนาดข้างนอกมันยังไม่จ่ายเลยอะ พูดผิด ขออีกได้ไหม5 ล้านมันน้อยเกิน อุ้ย5 ล้านมันน้อยเกินไป โอ้โห5 ล้านมันน้อยเกินอะ เนี่ยกลับมาวนลูปอีกอะ สวยงามครับ กลับมาทุนแล้วทุกคน600,000 กลับมาทุนแล้วทุกคน แล้วก็กำลังจะลงไปอีกแล้ว วนลูปเว้ย ขอร้องหน่อยนะ ผมว่าน่าจะหมด ทรงนี้มัน จ่ายโคตรน้อยอ่ะ ไหลเป็นน้ำ พอจ่ายจ่ายทีละแสนทีละแสน ดูดิ เบื่อว่ะ พอแล้วทุกคน หัวร้อน เบื่อ ดูโค้ดกันดีกว่าทุกคน ชึบ พอรู้ว่าทุกคนทำเป็นหมดแล้วมั้ง นี่เลยครับทุกคน XY 3 G Y A Q 7นะทุกคน ไม่ใช่ P กดยืนยันไปเลย เป้งเอาให้ 50,000 โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน แม่งไม่จ่ายอีกแล้ว โคตรน่าเบื่อ ไปดีกว่า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ